เพื่อให้ทุกคนได้ได้รู้จักวิธีการเลี้ยงกระท่อมที่ดีและมีคุณภาพ
ครับ อืม
อ่าลดต้นทุน
ครับ
และปัญหาต่างๆก็ลดลงนะครับ
ครับ
ทีนี้ก็อ่าผมตัดสินใจแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวก็ต้องติดตามในแปลงแปลง
แปลงใหญ่
แปลงใหญ่ ทีนี้จะให้อ่าคุยคุยกับความรู้กว้างๆกับคุณศักดานิดนึงอ่ะ
ครับผม
เกี่ยวเกี่ยวกับกระท่อมนะครับ
ครับผม
หลังจากนั้นจะให้คุยกับคุณประพันธ์กับคนที่ทำทำพันธุ์ให้นะครับ ว่าทำ
ค่อนข้างสมบูรณ์ สมบูรณ์
ได้ได้เลยครับ
ครับ
ก็สายพันธุ์ต่างๆที่นี่เนาะ
อืม
ก็จะมีเอ่อก้านแดงทางใต้แล้วก็มีแมงดาปทุม
อืม
แล้วก็จะมีเอ่อขาวแตงกวา
แตงกวา
อ่ะ
ครับ
นะ
ค่อยๆ เสริมทักษะความรู้ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ แล้วก็ต้องสังเกตวิธีการทำของเราและภูมิอากาศด้วย ก็สำคัญนะภูมิอากาศ แต่ละพื้นที่ก็แตกต่างกันอย่างเช่นอ่ะอย่างอย่างต้นนี้ ต้นนี้เป็นกระท่อมก้านแดงที่เพาะจากเกสรดอก ในพื้นที่ของเขาจริง ๆ แล้วเนี่ย เขาจะอยู่ทางใต้ ก็จะมีฝน มีความชุ่มชื้นสูง ทีนี้เมื่อเมื่อเขาย้ายถิ่นมาอยู่ในภาคอื่น ๆ เราก็ต้องดูแลเขาให้เขาเรียกว่าให้คล้ายคลึงกับพื้นเพเดิมของเขา
อืม
และมันถึงจะสมบูรณ์
ปรับตัว ต้องปรับตัว
ต้องปรับตัว
อ่า ตัวนี้ก็แยกมาให้เห็นว่าตัวนี้อ่าเสียบ ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าตอกระทุ่มเนี่ยเอาจากนี่มาเนี่ยเป็นตอต้นกระทุ่มเนาะ
ครับ ครับ
มันจะได้มีพลังแข็งแรงสะสมอาหารได้เยอะปุ๊บเสร็จใช้ตอกระทุ่มแล้วก็เราเราก็ไปเลือกอ่าเราจะเอาพันธุ์อะไร
ครับ ครับ
นะที่ที่ได้อายุหน่อยแล้วก็มาเสียบผู้รู้
เลือกสายพันธุ์ ครับ
อืม
ไปส่งเสริมแน่นอนทั่วไปจะเปรี้ยว
ก็ คนรับซื้อก็สบายใจเนาะ
อืม
สบายใจครับสบาย
ผู้บริโภคเอ่อถูกต้องตามตลาดที่ต้องการ
ครับ
ครับ
รสชาติโอเค
อืม
ที่เห็นอยู่ในเนี้ยคือใช้ RD ตัวนี้ตัวเดียวเลย
ครับ
ตัว
นะครับ
ตัวเดียวเลยครับ
เดียว
ตัว
อืม
ครับ
เดียวเลย
ครับ
ที่เห็นอยู่ในเนี้ย
อ่า
แล้วก็ผมสามารถทานโดยสนิทใจ
อืม
อ่า
สามารถเคี้ยวโดยสนิทใจว่าเขาไม่มีสารพิษแน่นอน เขาไม่มีตกค้างแน่นอน
อ๋อ
ครับ
แต่เมื่อกี้ที่บอกว่ามาลาคือฝุ่นเฉยๆแค่แค่อ่าสิ่งสกปรก
อ๋อล้างฝุ่น
ใช่ใช่
อย่างอื่นเฉยๆเท่านั้นเอง
ก็คนคนก็เหมือนกับพืชแหละครับ
ครับ
ถ้าได้สสารเคมีไปเยอะๆก็ภูมิต่
ครับ
อืม
ำต้นไม้นะแต่ทีนี้ไม่ได้สารเคมีต้นไม้ก็ไม่โต
ครับ ครับ
พอไม่โตปุ๊บก็ทำเป็นธุรกิจไม่ได้
ครับ
ก็ขาดทุนเพราะฉะนั้น
ครับ
RD 251เนี่ยก็เสมือนว่าช่วยให้เอ่อใส่ปุ๋ยคอกอะไรเข้าไปนิดหน่อยก็
ครับ
สำเร็จแล้ว
ครับ
ครับ
อืม
เป็นวิธีการที่ลงทุนแล้วทำให้การดูแลต่างๆ
ครับ
ลดต้นทุนไป
ลดต้นทุน
สร้าง
อย่างอื่นไปด้วย
กำไรเยอะ
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
ก็
เพราะใช้ตัวเนี้ยคือลดทุนลง
อาดีอาดีช่วยพี่น้องเกษตรกรได้แน่นอนครับผม
แล้วเพิ่มมูลค่าเพิ่มกำไร
เออ
ชัดเจน
อ่าครับ
ดีมากเลย
ลดต้นทุน
ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต
แล้วก็ที่สำคัญ
ที่เหลือ ที่เหลือคือกำไร
อ่าแล้วก็ประสบผลสำเร็จแน่นอน
เออ
ครับ
นะฮะก็วันนี้ขอบคุณมากครับ
ครับ
โชว์อีกรอบนึง
อ้าว เอาขอเบอร์โทรเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่โชว์
อ๋อ จะให้โชว์อาดีอีกรอบหนึ่ง
ตัวอาดีรอบหนึ่ง
ครับผม ก็ขอบคุณมากวันนี้นะครับที่เอ่อฝ่ายส่งเสริมมาเองเลยนะ จะได้หายสงสัยเพื่อนๆที่เห็นคลิปนี้ว่าเออจะไปขายอย่างไรราคาเท่าไหร่มาเองเลยคุณอำนาจนะครับ เดี๋ยวได้เบอร์คุณอำนาจในในคลิปนะครับ แล้วก็โทรมาเอ่อเอ่อปรึกษากัน แล้วก็อาจารย์ศักดาก็มีต้นกล้ามีเอ่อเมล็ดพันธุ์มีอะไรก็ก็ก็โทรมาได้
ครับ
อ่าเทคนิคเยอะอยู่สมมติเรื่องเออการอัตราวิธีการใช้ต่างๆ
ครับ
ก็โทรมาที่ผม เมื่อกี้ให้เบอร์ไว้แล้ว ขอบคุณมากนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณดรกรด้วยนะครับที่ให้โอกาส
ครับครับครับ
กับทีมงาน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
โอเคทานข้าวกัน
ไม่เคย
อ๋ออ๋ออ๋อข้าวยังไป
หมดลง
นั่งในกว่า
เออมันมันอร่อยดีนะพี่
แต่ยังคงลุกโชนมีพลัง แม้ใจเจ็บเหลือเกิน ต้องเดินบนเส้นทาง ตามความหวัง ความฝันของชีวิตเรา